เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจังหวะนี้ต้องตายแน่ นี่ไง ได้ไงล่ะ เรียบร้อยตายด้วยผลนี่เลย
Survive.
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีด้วยนะครับผมการนั่นเองครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปล่าค่าหัวโดยการที่ใช้ผลทรายตื่นนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นก็ลองดูกันได้เลยนะครับผมเฮ้ยเอาวะเฮ้ยมีคนเปิดผมละมีคนเปิดผมละจังหวะนี้ผมต้องสวน จังหวะนี้ผมต้องสวนไม่รู้แหละ จังหวะนี้ผมต้องสวนแล้ว เอ้าไม่ถึงระยะไม่ถึง อะไรผมจะตายจังหวะนี้ผมต้องสวน นี่ปุ้ม เฮ้ยอย่าลุมสิเฮ้ยใจเย็นน้องชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วทุกคน พอดีจังหวะนี้ยังไง เอาละเดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน เฮ้ยใจเย็นสิอย่ามา อันนี้กับผมสิครับเฮ้ย นั่นแหละ จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ต้องสวน เอา อยู่นิ่งๆอย่างนี้ มาเลยผลสั่นนี่แม่งขันหูกันตามากเฮ้ยจังจะ1-1อ่ะขอ1-1ได้ไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จังหวีเขาอยู่นิ่งๆเอา โหโดนแน่ๆเลยอ่ะยอมโดนแล้วกันนะอ้าว แม่งเอ้ยมาดิ มาดิครับผมนี่ตัวตึง นี่แน่ ฮุบฮุบเอ้า เฮ้ย เฮ้ยทำไม skill พูดบ่อยจังวะเราอ่ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยสุบซ้าย นี่แหละจังหวะนี้ ต้องลงยังไงกันแน่เนี่ยผมไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห 2-1อย่างนี้ อย่างหวะนี้ยังไงล่ะมาดิ เอ้าปิดไอ้นี่ไม่ทัน เฮ้ยจังหวะนี้ผมจะตายทุกคนจังหวะนี้ผมจะตาย เฮ้ยเฮ้ยตายขึ้นไม่ทัน อ้าวเรียบร้อยคนแตกหนึ่งจังหวะนี้ยังไงต่อ จังหวะนี้เขาจะเอาผมหรือเปล่า เฮ้ย นั่นไงว่าละ เอ้าปิดฮาคิแล้ว เฮ้ย โอ้ยจะตายจังหวะนี้จะตายจังหวะนี้ผมต้องสวน เอ้า เฮ้ย โอ้ขึ้นไปข้างบนก่อนละกัน บอกเลยผลสั่นของนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ เอ้าโดนเฉย เอ้ยมาเลยเลยสิ เฮ้ย จังหวะนี้จะตายจังหวะนี้ฉันต้องสวน นี่แหละ นี่ไหนปุ้ง เฮ้ยมันถึงจังวะ โดนลุมสุ่มใส่ฆ่าไม่ตายเรื่อยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละว่าแล้วต้องมาสเต็ปนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมรู้แล้วว่ามันต้องทำไงต่อ นั่นไงผมว่าแล้ว เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจังหวะนี้ต้องตายแน่ นี่ไง จังหวะนี้ฉันจะตายฉันต้องสวนเป็นไงล่ะนายจะเอากับฉันหรือไงล่ะ ไม่มีทางหรอกโหแต่พีพีมันก็น่าเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยทำไมมันน่าอย่างนี้วะ
3 hours later.
ได้ไงล่ะ เฮ้ยนายจะล้าฉันหรือไงฮะ นายมันอาบมาจะมาล้าฉันเนอะไม่มีทางแล้วนะ นี่ไง ชู ตายซะตุ้มช่าเป็นไงล่ะ นายไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกนะว่าฉันเกรงยังไงล่ะมาจัดไปมาไม่เสียค่าหัวก็ได้ไม่ซีเรียส มา เอ้า อะไร อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอ้ากดผิด skill กดผิด skill กดผิด skill เฉยเลยอุ้ยโดน laser beam มีเท้าแล้วนะ laser beam มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ย เอ้า ปุ๊บ โอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ว้าว โอ้โดนช็อตโดนช็อตโอ้ยโดนช็อต ยังลง ยังลงหน่อ ตายซะ โอ้ยโดนช็อต เฮ้ย เฮ้ยนี่แหละโดนหลุมศพทรายเข้าไปซะ ยังไม่ตายหรือไงยังไม่ตายหรือไงฮะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันเกินไปนะผลบิ๊กมัมอ่ะนายไม่ให้เกียรติฉันเลยนะไม่มีช้าแล้วนะฉันถึงจะแพ้
3 hours later.
โอ้ยโอ้ยเลเซอร์นั่นไงว่าแล้ว laser beam ปุ้ม มาดาวกันอีกแล้วกูจะแตกกูแตกอ่ะกูแตกกี่จังวะกูเนี่ยกูเล่นไก่ว่าผลแรงวะก็น่าจะเล่นไก่นะเนี่ยไม่ไหวเลยละตัวเราอะ เฮ้ยผลพระนายเจ้าจริงเหรอ บูลลี่อ้าวบูลลี่ บูลลี่เฉชิบหายละกูจะบูลลี่เขาไปเนี่ย ชิบหายละกูบูลลี่เขาไปเนี่ย ฟู โอ้กูบูลลี่เด็กแน่ๆเลยไอ้เหี้ยชิบหายละ กูบูลลี่เด็กแน่ๆเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลย มาให้กู อ้าวทำไมจับท่านี้ไม่โดนวะกูอยากรู้ ตั้งสองหลายรอบแล้วนะไอ้ท่าเนี่ยท่าที่มันล็อกอ่ะ เฮ้ย ไม่ตายเหรอวะ ไม่ตายหรือไงอะฮะ เฮ้ยเอาวะเอาเรื่องวะไอ้จงตายซะเถอะ
3 hours later.
เฮ้ยรู้ได้ไงว่าฉันทำคลิปนะหาไม่ไหวเลยนะเนี่ย มา เนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยทำไมท่านี้มันไม่โดนวะ แป๊บเอาเขียนแป๊บไม่ทัน แป๊บ เฮ้ยเนี่ยงงมากเลยทำไมท่านั้นมันไม่โดนวะทุกคนฮะ งงมากเลยทำไมมันไม่โดนนะเนี่ย เฮ้ยชิบหายละ จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ฉันต้องสวนสินะ บอกเลยแม่งเดินไปเดินมาเล็งยาก เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โดนผลมังกรด้วย ผลมังกรซะด้วยผลมังกรซะด้วยกูจะตายแน่ๆเลยโอ้โดนลูกแคนตบ โดนลูกแคนตบตายเฮีย เป็นหัวแคนยังไงเนี่ยโดนลูกแคนตบตายเนี่ยเขาด่าบอก <laughs> บอกเลยว่าพี่ไม่สนไม่แคร์ โอ้ยมันลงโดนเย็นยากโดนเย็นจังวะ ไม่โดนยากโดนเย็นจังวะไอ้ skill แม่งไอ้หอกหักเนี่ย ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  ไม่มีทางไม่มีทางโดนหรอก เออเออเออ อู้ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะตายจะตายมาดิจังหวะนี้ฉันยังไงจังหวะนี้ฉันต้องสวน เนี่ยดูดิเห็นปะไอ้ท่านี้มันเป็นยังไงของมันปะไอ้ล็อกเนี่ย เฮ้ยปุ๊บ เฮ้ยจังหวะนี้มันจะตายจังหวะนี้ฉันจะสวน เรียบร้อย เกือบแล้ว เฮ้ยขอลอง skill หน่อยไม่ได้ได้ไงฮะบอกว่าขอลอง skill อะฮะ บอกว่าขอลอง skill หน่อยไม่ได้ได้ไงฮะ เนี่ยทุกคนดูนะ เนี่ยเห็นปะ ผมคิดว่ามันโดนนะไอ้ skill อะผมก็เลยใส่แบบเต็มเม็ดเลยอะ อ้าวเฮ้ยไปไหนอะ มาดิ มังกร มังกรนายมานี่นายจะไปไหน อ้าวนายคิดผิดแล้วล่ะ นายคิดผิดแล้ว นายคิดผิดแล้วล่ะที่นายเขามาซ่อนในนี้ โอเคเราก็ขึ้นในใหม่เสร็จแล้วเอาแล้วไงครับผมก็ skill 2นี่มันทำ damage ไม่ได้นะทุกคนตอนที่มันโดนขังอยู่นะก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะโอเคไว้เจอใน stream ต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม